นี่คลอดพร้อมกันนะคะ บ่อนี้คลอดพร้อมกันคือมีตัวผู้อยู่หนึ่งตัวนะคะ บ่อนี้แล้วก็มีตัวเมียอยู่สองตัวนะคะ แล้วทีนี้คุณผู้ชมสังเกตดูว่าสองฝั่งซ้ายมือนะคะ ฝั่งซ้ายมือก็คือน้องหนู ลูกหนูค่ะ คุณผู้ชมมีสองครอกเลยนะคะ คือคลอดพร้อมกันค่ะ สุดยอดมากเลยนะคะ คุณภาพสุดยอดมากเลยค่ะ บ่อเนี้ยค่ะ อันนี้คลอดได้กี่วันแล้วเนี่ยคุณ คลอดได้กี่วันแล้ว
ประมาณอาทิตย์นี่แหละ
น่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ ข้อมูลจดไว้อยู่นะคะ คุณผู้ชม ดูสิคะ ดูความน่ารักค่ะ คุณผู้ชมค่ะ นี่แม่เลี้ยงลูกนะคะ เลี้ยงลูกหนูสองครอกนะคะเนี่ย ตัวนั้นกำลังดูดนมอยู่ค่ะ คุณผู้ชม กินนมแม่นะคะเนี่ยเปิดดูอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราเลี้ยงแบบปล่อยเลยนะคะเนี่ยค่ะ ในบ่อก็จะมีอยู่แค่นี้นะคะ ก็วันนี้เราจะให้เป็นหญ้าด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อได้กินนะคะ ส่วนสำหรับแม่ที่ให้นม แม่ที่ให้นมป้าวันนี้จะให้อะไรอ่ะสำหรับแม่ที่ให้นมอ่ะ
หญ้ากัน
ให้หญ้าอย่างเดียวเหรอ
หญ้าอย่างเดียว
อ๋อ
กินได้เข้าอาหาร เรื่องบรรยากาศ
วันนี้จะปรับอาหาร
เสริมโปรตีนด้วยกัน
วันนี้จะปรับอาหารจะให้เป็นหญ้าทั้งหมดเลยนะคะ บ่อนี้นะคะ ทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกแล้วก็คุณพ่อ คุณลูกก็กินนมแม่ไปนะคะ ดูความน่ารักนะคะ คุณผู้ชมคลอดพร้อมกันจ้าเนี่ยค่ะเป็นอาหารนะที่เราเตรียมมาไว้นะคะ คุณผู้ชม เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหญ้าแล้วก็จะเป็นอ้อยนะคะ คุณผู้ชมขาเนี่ยคืออ้อย อ้อยอะไรนะลืมชื่อ อ้อยอะไรนะลืมชื่อ
อ้อยแดงน้ำผึ้ง
คุณผู้ชมเนี่ยเป็นอ้อยแดงน้ำผึ้งเลยนะคะ ที่หนูจะให้หนูกินวันนี้นะคะ คือจะกรอบมากค่ะ อ้อยพันธุ์นี้เป็นอ้อยเคี้ยวนะคะ แต่ว่าลำนี้ล้มค่ะ ก็เลยตัดมาให้หนูนะคะ คุณผู้ชมคะเนี่ยค่ะ อาหารนะคะสำหรับเด็กๆของเราในฟาร์มวันนี้นะคะ คุณผู้ชมตอนนี้ก็กำลังให้อาหารกันทางนั้นคือให้มาหมดแล้วค่ะ นี่ก็กำลังให้มาเรื่อยๆนะคะค่ะเป็นบรรยากาศการทำงานนะคะ ของเราสองคนค่ะนำโชคฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมินะคะ คุณผู้ชมคะฝากฟาร์มเล็กๆ ไว้เป็นอ้อมอ้อมใจเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พัฒนาการของหนูเรานะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ